สาวเขาเรียกเกมนู ไม่ใช่นู เออไม่ใช่เกมดิอยู่ในแบบ YouTube นะ YouTube มาค่ะนูบเวอร์ซัสในบัตรไม่ใช่น่าจะเพิ่มเสียงก่อน โอเค อ่านภาพกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ไม่รู้ว่าตัวกระทดลองจะได้ ฮะ ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยออกไปเลยเฮ้ย ตัดทดลองผิดพลาดเหรอ โอ้ย ชิบ หายแล้ว เฮ้ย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  มันผิดพลาดไปโทหมดด้วย มันผิดพลาดได้หมดเลย ฉันก็ทำไม่ได้ นี่ โอ้ย เฮ้ย โอ้ยสัตว์ฉันยกเตือนภัย ฮะ เฮ้ยเจ้า เอ้ยเจ้า ให้คุมกันเอง เฮ้ย ว้า เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เจ้า ฮะ เฮ้ย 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 ก็ขอของฉัน สวัสดีฉันชื่อโรบอทคัสโตเมอร์ เอ้ยอะไรวะ What the อะไรวะน่ะใครโยนมาวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยตายอันนี้ทำลายมึงไม่ได้ ไอ้ชิ้นนี่ ตายซะ ตาย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอานี่ไป อะไรนะ เครื่องดีดแล้วมั้ง เฮ้ยจ้า เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยอะไรวะ จบผมตอนแล้วยัง เฮ้ยทุกคน ยิงครับ ยิงไปเลย ยัง โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยตายซะ โอ้ย ใคร ฉันเอง โอ้ ไม่อะ ยังไงดีไททันโฟเซนูตายเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะมึงทำเพื่อนกู มึง ตาย โอ้เออไปฉันไป ปล่อยปล่อยฉันไปนั่นเหรอมาช่วยแล้วมึงปล่อยฉันไปอะไรเล่า โอเคจะแท็บโอเค แล้วมึงจะเผาไหมเนี่ยเออช่างมันก่อน ฮะ เนี่ย วัดโอ้โห พูดถึงก็มาปั๊บเลย เฮ้ยไอ้นี่นะ มาดิวะ แต่ฉันอาเกอร์นู้ ฉันจะเรียกว่าอาแล้วกัน เฮ้ย โอเคกูเดินเจอตัวกลางแล้วกัน ไม่มีจะมาโอเคเรียกว่าพี่น้องแล้วกัน เฮ้ยจ้า เออไอ้ โง่ ไอ้ทำนายกูเหรอไม่อะไรเรามึงตายไปด้วยเลยโอ้ย แม่งเล่นรู้หมอมึงเล่นรู้หมอเล่นรู้หมอ ตายไปซะ เจ้าวะ ไม่จ้ะเฮ้ยเฮ้ยไรนะตัดกูได้แต่มึงอย่าหวังตัดบาสุก้าได้ ปล่อยกูไปนั่น โอ้ย พี่รอ ต้องรอพี่สามกันแล้ว พี่สาม ตอนที่พี่สามมานะครับเกอยู่ จะคน เมื่อไหร่พี่หนึ่งจะมาเนี่ย ต้องทู